สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี หนึ่งดาวเขียวนะครับ ไอเทมก็จะมีปลอมชื่อนะครับ เจ็ดสิบเก้า วัน แล้วก็ สับไว้นะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็ อ่า อะไรเนี่ย เปลี่ยนชื่อนะครับ ถาวรหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เซตสงกรานต์นะครับ เจ็ด เจ็ด เจ็ดวันนะครับ หนึ่งแพ็ค ของแต่งตัวก็ยังพอมีอยู่นะครับ มีดูมครับ สามสิบสามวันนะครับ ปืนก็จะมี เอ็ม สี่ เงินนะครับ บวกแปด ปืนจากกิจกรรมเยอะนะครับ ล่าสุดก็มีครับ เอ เค ยู ซี ก็มีครับ เดด ยู ซี เชอรี่ พี จี ก็มีครับ คิวตี้ พี จี โรส พี จี วัน วัน เอ วัน นะครับ ฮอนเนอร์ พี จี ครับ มีสองกระบอกนะครับ เอ็ม สี่ เงินมีสองกระบอกนะครับ เอ เค ดาวครับ Predator เอ เค ครับ คิวตี้ เอ็ม สี่ ครับ สองกระบอกครับ บวกสามหนึ่งกระบอก เฟิร์ส เอ็ม สี่ บวกหกครับ พกทองหนึ่งกระบอก พกสามดอกหนึ่งกระบอก พกทองมีสองกระบอกนะครับ ทั้งหมด พกฉีดน้ำนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาทางเฟซบุ๊กผมได้เลยครับ